เนี่ย อันนี้คือผู้สายตาครับ
สวัสดีค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะ
เนี่ยครับตัวเจ๋อเป็ด ในเหมา สวน เป็น ร้านที่ใหญ่ของเยาวราชนะครับทุกฝั่ง นี่ได้คือ หาข้าวเจนเจ๊ปุ๋ย ร้านแบบเจ้าเต่าตัวห้อยจิ้นฉาย นะครับ ตาเหล่ารสหมู เหยจับ พดร้านกาแฟนะครับ รถเริ่มมาเยอะแล้วครับปีนี้เที่ยวรัก อยาก รัตนตุลาราม นี่ครับเซเว่นเยาวราชอยู่ตอนนี้ สถานีเลยี่นะครับ สถานอาหารสเตชันวันสตาร์บัคส์ นะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่ ขายแบบพวกแถวราชนะครับ มีที่ซื้อพวงมาลัย ตาราชายนะครับ เราตันตามแม่นะ
เอาไหมจ๊ะพี่อะไรไหม เอาของไหว้ไหม เยี่ยมไหม มาละ20ใกล้หยีจ้าหมูใช่เป็นแบบ ไอ้เหี้ยจอย นะขอเที่ยอะไรนะ ขอเที่ยนะ ขอจะชาเที่ยเลยนะ ครับป่ะ อะไรไหมจ๊ะ หลักจับเนี่ย60 บาทเลยที่นี่ถูกด้วยอร่อยด้วยมาถึงเยาวราชแล้วหนูอะไรไหมมาละ20ชิมดูดิ ว่าได้กินแล้วหนูว่ายัง นะเอาไปกินมาอร่อยนะมาถึงเยาวราชแล้ว เอามา2 ถุง
เจครับตลาดซื้อร้านอาชาย กันสองถุงครับคุณฟังคุณผู้ชมครับ ให้เห็นแบบนี้ครับจัดจะเลยครับ
ที่นี่
นี่ครับ
ที่เยอะสามไปดี
ตายตันแล้วครับ
มาว่าใหม่
นี่ครับตลาดชายจับ กุ้ยช่ายนะ
โอ้ถึงถ้วยไง
นะครับที่ตาราง
จะมาซื้อได้ชิมดูได้เลย
เนี่ยครับ
อร่อยมาก เอาลองชิมดูสิลูก อันนี้เขาบอกว่าเป็นขนมกั่วเป็นมัน ทำด้วยมัน เอาเลยจ้าไหว้ป่าจ้า
เนี่ยครับตะลันเนินทันไปครับ เนี่ยครับ ไม่ร่วง เนี่ยครับตอนนั้นเป็นนัด เดลียี่หรือว่ากันตอนตะวันนะครับ ปัจจุบันเปิด8 โมงครับเปิดปิด4 โมงเย็น จากคนกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ ขายนะครับพวกซิมซีพวก แบบว่า ของที่เกี่ยวกับ จีชงทั้งหลายเนี่ยครับร้านอาหารก็มาเต็มครับ เนี่ยครับ ร้านอาหารมาเต็มเลย ขายพวกขนมจีน ของจีนอะไรเจ๊ครับต่างๆอยู่ตรงนั้นครับ มี พวกของเขาเดครับเขาพิเศษ นี่ของที่ขายทั่วไปครับ ของจีนนะ70นะครับผม อันนี้คือเจ๊ชม ของเขาครับ ที่ขายอะไรนี้ครับ โอ้ใช่ครับอีกสาขา แล้วก็ ขนมของเขาครับ ตอนนี้จะไป พื้นที่แบบสวยงามมาก สายอดีเอเลียทีครับวัดจันตอง ตำบลาวาสนะครับได้จะซื้อนะครับ อร่อยจีครับ อัน จาระจีขายทำด้วยอะไรครับผม ครับผมเนี่ยตัดด้วยแกแล้วก็
ร้อน เอาเท่าไหร่20เหมือนกัน
แม่ไม่เจอไม่ละฝั่งข้างใน
ไปเรืออะไรบ้าง เออจีจานเรือทีครับผมต่อสถานีรัชยี่ โปร40มะม่วงนะครับ แล้วก็ร้านอาหาร ที่บริษัทใช้ว่าบาทนะครับ ร้านรีสอร์ทสาขาวัดมังกร
ไม่ต้องย้อนเข้าไปเดิน
มีร้านเสื้อผ้าครับผม ร้านสุวรรณไทย เลยใช้อิวกีสตาสัมบันนะครับ สมัยก่อนเยาวราชคือย่านคนจีน ของแท้ครับไม่ใช่ ห้าคาวห้วยขวาง ตอนนายกเรื่อง890หอมมากครับจิตชา
ก็ใช่ไงก็จำก็แม่ตอนนั้นแม่ซื้อสองเจ้า นี่เจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้
เจ้ารู้นะครับ
เจ้านี้ เอ๊ะเนี่ยบะหมี่เกี๊ยว
แต่ถุงกระดี่เกี๊ยวหมูย่างครับ แต่มันมีเกี๊ยวที่ เดินทางไปมา หลายปีครับผม จะเดินทางไปนะครับ เพราะว่าทำเลแบบนี้ครับ เอาละครับ หิวจริงจังวราช
ไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของในห้างเขากำลังจอดรถอ่ะ
เอาละครับ
มันซื้อให้แล้ว มันไม่ใช่ที่นี่
นี่แหละครับ จ้ะ นี่แหละครับ นี่คือร้านที่ จัดครับมี ร้านเปล่า มีสาขาสตรอเบอรี่นะครับ คนจีนเลือกร้านค้าขายที่นี่ มีตลาดฉาย อีกหนึ่งสาขาของ สูตรเด็ดของเขาครับ ที่ร้านซงเตอร์นะครับ